สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ กะเมื่อนี้กะมาขอโชคขอลาภจากปู่หลุบครับ เอฟ ซี ครับ เอ่อพอดีเดินทางผ่านมาเนาะครับเนาะ สิไปพา เอฟ ซี ไป ขอโชคขอลาภกับ ปู่หลุบก่อนเนาะครับเนาะก่อนที่เดินทางต่อไปครับ เอฟ ซี ครับ สิได้แนวทางตัวใดได้เลขตัวใดกับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะชมบรรยากาศข้ามทางไปหาปู่ครับ เอฟ ซี ครับ ศาลปู่อีดันนั่นนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อ่าก็เป็น อ่าหลักกิโลเมตรที่สามสิบสามอีกสี่กิโลสี่ฮอด อ่าหนองบัวลำพูนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ครับนี่ก็คือ อ่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับศาลปู่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ แอดก็อยู่เทิงสะพานลอยเด้อครับเด้อขณะนี้เนาะครับเนาะ ครับนะอันนี้ก็ทางมาจาก ทางอุดรนะครับเนาะลงเขามาปุ๊บก็สิมาพ้อศาลปู่ทันทีครับ เอฟ ซี ครับ เขตด้านนี้ก็คือทาง หนองบัวลำพูนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ แอดก็สิเก็บภาพไปเรื่อยครับก่อนที่ข้ามไปหาปู่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ก่อนที่ขึ้นไปก็มาบูชาเอา ธูปเทียนขึ้นไป เสี่ยงโชคด้วยครับเออเป็นธูปตัวเลขเนาะครับเนาะ เอฟ ซี จะได้ก่อนที่ขึ้นมาเขาก็ไปบูชาเอาดอกไม้ธูปเทียนครับ เอฟ ซี ครับพร้อมกับธูปธูปตัวเลขด้วยครับเด้อนี่นะครับเนาะ แอดก็ ได้นำธูปตัวเลขขึ้นมาอันนึง ขอโชคขอลาภนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ใส่ธูปของปู่หลุบ อย่างเดียวครับ เอฟ ซี ครับส่วนเลขสิเป็นตัวใดเฮามาลุ้นพร้อมกันแต่ว่าก่อนที่นั่นก็กราบไหว้ก่อนนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อ่ะกล่าวนะโมนำกันและกราบไหว้พร้อมๆกันด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทานังมหาเทวานังขุนศรีสมหา ระวงศา มหาเทวาปูลุปุริโตสพเพเทวามหาลาภาภวันตุเมมหาลาภาภวันตุเมมหาลาภาภวันตุเม มหาลาภาภวันตุเมสาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อมื้อนี้ผู้ข้าเดินทางมา อ่าขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ธูปที่ผู้ขานำมานี่ กลายเป็นธูปตัวเลขเนาะปูเนาะ อืมเป็นธูปตัวเลขอ่าผู้ขาจุดลงไปนี่ ก็ขั้นเป็นเลขไทย ออกมาสามตัวก็ขอให้เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อปูเด้อ ขั้นเป็นเลขสองตัวก็ขอให้เป็นเลขลางเด้อปูเด้อให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมคลิปจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคนผู้ใดมีหนี้ให้ปลดหนี้เด้อปูเด้อวันที่ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้สาธุสาธุสาธุ ครับ เอฟ ซี ครับหลังจากเขาอ่า ไปไหว้ปู่แล้วเนาะครับเนาะก็มาจุดธูปจุดเทียนมื้อนี้ได้นำธูปจากปู่มาจุดให้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ อืม อัน อันตัวเลขถือบ่เนี่ย อืมตัวเลขอยู่ทางไหนล่ะ อ่ะ ได้ นั่นนะครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้ได้ที่เหมาะแล้วเนาะครับเนาะ อ่าตัวแรกแห้งหมาน เอฟ ซี ครับออกมาแล้วคือเป็นเลขสองเนาะครับเนาะ อ่าเลขสองเด้อปูเด้อ ออกมาแล้วเนาะครับเนาะเอามาดูตัวที่สองต่อไปครับ เอฟ ซี ครับว่าสิเป็นเลขตัวใด นะครับเนาะตัวที่หนึ่งเขาเห็นแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ครับเป็นเลขสองครับ ก่อนที่ผ่านเมืองหนองบัวลำพูครับ เอฟ ซี ครับก็ต้องมาแวะกราบไหว้ขอโชคลาภจากปู่หลุบก่อนเป็นธรรมเนียมของผู้เดินทางไปทางมาเนาะครับเนาะ เอา เอาคือบ่เห็นเลขละบาดนี้
มาแล้ว
มาแล้วบ่
แม่นค่ะ
เอาผมมานี่ก็สิได้โชคนำกันตัวนี้
สองน่าตัวที่สองน่าจะเป็นหกบ่หกก็ศูนย์
อืม มันกลมๆมาติ
แม่นค่ะ
เห็นบ่ เอาบ่พ่อคือตาลายแท้ ศูนย์บ่หั่น
ศูนย์
ศูนย์โอ้แม่นอีหลีอ่ะ อืมธูปบางอันนี่ชัดบางอันบ่ชัดเนาะ ตัวที่สองศูนย์นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับแม่นบ่หกกันบ่ หกศูนย์บ่โอ้หกศูนย์ศูนย์ บัตรบัตรลงบัตรซื้อลง
ค่ะ
บัตรขึ้นบัตรบ่ขึ้นจักแต้ม โอ้น่าซื้อห้าแปดหกแปดเก้าเจ็ดแปดเนาะ ไล่เลขหน้าขึ้นไป มาเบิ่งตัวที่สามบัดนี้ตัวที่สองชัดเจนแล้วบ่เลขเลขศูนย์บ่ แม่นบ่ เบิ่งคักๆดูตาดี
หนึ่งเบิ่งเป็นตัวไหนหนึ่งมาดูเป็นตัวไหน
อืม ผมน่ะว่าสิตาดี
เออ
แต่หนูเห็นเป็นเลขเก้าค่ะ
ขออนุญาตนะ
แม่นบ่
เออ
หกหกกับเก้ากับตัวเดียวกัน
เออเอาหัวขึ้นหัวลงที่แรกก็ว่าเป็นหกแล้วเบิ่งไปมากคือศูนย์เบิ่งไปมากคือเก้า ในกล้องก็บ่ชัดติ
ธูปไม่ชัด
ธูปไม่ชัดกล้องก็เลยไม่ชัด
เลขเก้าอะล่ะ
เลขเก้าติ
เก้าแม่นบ่เห็นบ่เออเห็นเป็นเลขเก้าเลย ที่เห็นเป็นสองเก้าแปดซะ
เออ
เบิ่งเนี่ยคือเลขศูนย์นี่ล่ะ
อุ้ย เลข เอาตัวที่สามออกมาแล้วบัดนี้ตัวใดเนาะ
แปด
แม่นบ่ เออคล้ายๆแปดถึงสอง
แปด
แปดบ่
สอง โทษเด้อเด้อปู่
เออเอาทายเบิ่งขยายเบิ่งบัดนี้
ทายก็บ่คันให้ปู่เนาะบ่อยากให้ทาย
อืม เอา รุ่นออกมาบัดนี้ อ่ะครับ เอฟ ซี ครับสรุปเลขธูปเฮาอยู่ที่ปู่หลุบมือนี้เนาะครับเนาะได้มาสองหกแปดครับ เอฟ ซี ครับตาเด่นสองตัวมีสองหกสองแปดหกแปดแล้วก็เก้าแปดนะครับเด้อหัวขึ้นหัวลงครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับมักกระจัดขัดกระพานนะครับเนาะมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางผู้เฒ่าพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ ผู้เฒ่าพารวยกับมือนี้กับมาขอโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ก่อนที่เดินทางต่อไปก็เลยแวะ เอาโชคลาภก่อนครับ เอฟ ซี ครับถ้า มักก็ค่อยจัดเด้อกันเด้อพัดก็ผ่านไปเนาะครับเนาะเมืองด้วยความสุขเมืองด้วยความเปิดเพลินครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้คนก็กำลังทยอยมาอากาศดีขนาดครับอยู่ทั้ง ศาลปู่เฮาเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอยุติไปเพียงส่ำนี้ครับ เอฟ ซี ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ